สวัสดีค่ะ แพรนะคะ วันนี้แพรอยู่ที่ Everyday Clinic นะคะ สาขารังสิตแพรมีปัญหาฝ้ากระเลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปคุยกับคุณหมอกันข้างในเลยดีกว่านะ ไปเลยค่ะ